สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ part ที่ สิบแปด ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกม GTA V โหมดซอมบี้เลย ผมก็ไปเล่น Minecraft ประมาณสัก สี่ part นี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคนนี่หว่า อ้าวมี airdrop เหรอ ลืมสังเกตเลย มี airdrop เฉยเลย มี airdrop เกิดแถวๆบริเวณแคมป์นะ ไม่ไปเก็บดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้อาวุธของผมก็มีเยอะแบบเยอะมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะไปใช้ปืนอะไรดี มีอาวุธเยอะแต่กระสุนปืนมีโคตรน้อยเลยดูดิ มีห้าสิบมันห้าสิบทุกกระบอกเลยแบบว่าเนี่ย ผมต้องการลูกซองกระบอกใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้ลูกซองของผมก็ใช้แค่อันเดิมไม่มีอันใหม่เลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องไปหารถก่อนนะ ไม่รู้ว่าแถวๆบริเวณนี้มีรถหรือเปล่านะ น่าจะมีรถเก่าๆ drop ตรงนี้มีรถ drop หนึ่งคัน เดี๋ยวต้องหารถที่มันน่าจะแรงๆนะ แบบว่าไม่อืดอ่ะ เดี๋ยวยิงซอมบี้ตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวฟาร์มของไปด้วยเลย เดี๋ยวผมก็ต้องหาของเพื่อที่จะไป craft อ่ากำแพงแล้วก็ไปวางไว้ที่แคมป์นะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าผมเล่นผมก็จะทำกำแพงเสร็จไปแล้วแหละป่านนี้เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นไง ก็อย่างที่รู้ๆกันเลยว่าติด Minecraft มั่ง ช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะติด Minecraft แต่ก็จะสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย หมายถึงว่าติดเกมอ่ะ ติดเกมอ่าช่วงนี้กำลังติดเกม GTA Online นะกำลังหาเงินไงใน GTA Online กำลังเพิ่งเล่นเป็นไง เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยสองตัวเลยว่ะสองตัวเลย ห้ามตายห้ามตายห้ามตายเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวผู้รอดชีวิตมันจะมาเกิดกับผมอีก ไม่อยากให้เจอแบบนั้น ขี้เกียจเอาไปเก็บ save ไว้ที่แคมป์นะ เอ้ยเดี๋ยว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 วิ่ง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 อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหันหลังไปยิงกัน วิ่งมาทำไมครับเนี่ย ฮะ วิ่งมาทำไม ใครสั่งให้วิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ด้วย เดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อนสองชิ้น เอ่อสองชิ้นเองเหรอ นี่เลย headshot โอ้โห ตัวปลิวกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าได้ของมาเยอะอยู่นะเนี่ย ได้หกชิ้นเลย ตอนนี้ก็ฝนตก แต่ไม่รู้ว่ากี่โมง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบจะเป็นตอนกลางคืนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบกลับไปแคมป์แล้วก็ไปนอนก่อนดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องฟาร์มก่อนละกัน ได้สองชิ้น โอเค ถือว่าได้อยู่ มากกว่าหนึ่งชิ้นก็ถือว่าได้เยอะแล้วแหละ เดี๋ยวผมต้องใช้ผ้าพันแผลกันนะ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวผมจะตายเอา ผ้า bandage ตอนนี้ผมมีอยู่สิบอัน ไม่รู้ว่าผมสามารถ craft เพิ่มได้หรือเปล่า ถ้ามันมีเครื่องหมายติ๊กถูกแสดงว่า craft ได้เพิ่มนะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน อ่า ใช้ไปประมาณสักประมาณสักสี่อันละกัน ประมาณสี่อันนี่แหละ ถ้าเกิดว่าผมใช้ผ้า bandage ใช่ไหม แล้วมันจะไงหลอดเกราะแล้วก็หลอดเลือดมันมันก็จะเต็มพร้อมกันอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีเลย หลอดเลือดก็เสมอกันกับหลอดเกราะนะ มีค่าเท่ากันแต่หลอดเกราะมันจะดูน้อยๆหน่อย หลอดเลือดมันก็จะดูเยอะกว่า มันก็มีค่าเท่ากันนะ โอ้โห แสงโคตรแสบตาเลย headshot ตัวนี้ก็ต้อง headshot headshot ทั้งหมดเลยแบบว่าโดนหัวทุกตัว ถ้าเป็นตอนที่ยังใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเล่น โอ้โห กว่าจะยิงโดนหัวได้ ยิงโคตรยากเลย แต่เล่นไปเล่นมาก็จะชินเองแหละในการยิงหัวเนี่ย ตอนนี้ของของผมก็น่าจะเริ่มได้เยอะแล้วแหละ เมื่อกี้ผมเห็นนะว่า barrier ของผมมันก็สามารถ craft ได้แล้วเนี่ย นี่ไง craft ได้สองชิ้น เดี๋ยวก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องฟาร์มของไง ฟาร์มของให้ในตัวมันหมดไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟาร์มได้เยอะๆนะ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังแล้วกัน เมื่อกี้อาจจะอธิบายงงๆสักนิดหน่อย เราต้อง craft ของในตัวไปให้หมดเพื่อที่ได้ให้ของในตัวมันหมด แล้วก็เวลาเราไปฟาร์มของมันถึงจะได้ของไง มันต้องแบบนั้นเลย ถึงมันจะฟาร์มของแล้วก็ได้เยอะ โอเค ผ้า bandage ก็ craft ได้สิบอันเหมือนเดิม แล้วก็ barrier ก็สองอัน นิดน้อย น้อยนิดเดียว เดี๋ยวต้องฟาร์มไปเรื่อยๆแล้ว แล้วต้องไปจากที่นี่ อยากจะไปฟาร์ม airdrop เพื่อที่จะหาลูกซองอันใหม่นะ แต่ไม่ได้ไปเลย ต้องฟาร์มซอมบี้อยู่นี่แหละ เปลี่ยนปืนมั่งลูกซอง ลูกซองใช้เบื่อแล้วต้องเป็นปืนพกมั่ง นี่ไง เอาไม่โดน โดนหัวหน่อยเถอะ ถ้าเป็นตัวเดินก็ค่อนข้างที่จะยิงยากนะ แล้วก็ต้องฟาร์มของแล้วก็ไปหาที่ซ่อมรถ ไม่ใช่หาที่ซ่อมรถสิ หารถที่จะซ่อม มีรถตรงกลางทางฝั่งนู้น ใช้ได้หรือเปล่าวะนั่น ไม่น่าจะใช้ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แถวแถวบริเวณนี้มันมี เอ่อ มันมีอ่ะเดี๋ยวเป็นที่จอดรถอยู่นะ เดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อน มันมีที่จอดรถได้แหละตรงนี้เนี่ย มีหรือเปล่าที่จอดรถแถวบริเวณนี้ ไม่อยากซ่อมนะ เดี๋ยวซอมบี้มันจะวิ่งมาตบด้านหลังได้ เดี๋ยวต้องยิงซอมบี้ไปให้หมดก่อน อย่าเผลออย่าเผลอ เผลอไม่ได้บอกเลย ไอตัวที่มันวิ่งมา สามสี่ตัวนี้ยังดีกว่าไอตัวที่มันวิ่งวิ่งมาตัวเดียวแล้วไม่มีเสียงนะ อันนั้นแบบว่าโอกาสที่โดนตบตายสูงมากเลย แบบว่า โดนแน่แหละ ถ้าไม่สังเกตดีๆอ่ะ แถวแถวบริเวณนี้ไม่มีอ่าจุดจอดรถนะ ผมอาจจะจำผิดที่ก็ได้ หรืออาจจะไม่ผิดก็ได้นะ ตรงนี้จำได้เลย จำได้ชัวร์นะ ชัวร์แน่แหละครับผม เพราะว่าตรงนี้ เออ นี่ไงใช่แล้ว ที่จอดรถ มีรถไหมโอ้ย มีรถตั้งเยอะเลย ตรงนี้ไงรถ ดีนะไม่ซ่อม แต่เกิดว่าซ่อมนี่เสียของ ตามจริงเสียของก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า อ่า ของมันก็ฟาร์มง่ายอยู่แหละ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปืนตอนไหนนั่นแหละ คือของมันฟาร์มยาก ถ้าเกิดว่าเรามีปืนแล้วของมันฟาร์มง่าย เก็บมา เก็บมาให้หมด อ่า หนึ่งชิ้น คุ้มปะเนี่ย สองชิ้น อ่า ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ฟาร์มไปเรื่อยเลย สี่ชิ้น ได้อยู่ ได้อยู่ มันรถพังหรือมันรถไม่พังวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันรถพังหรือเปล่า อ่า มันมีรถไม่พังตรงนี้ด้วย เฮ้ย ทำไมรถไม่พังมัน drop แต่รถอะไรแบบนี้เลยวะเนี่ย เป็นอะไรที่ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะ รถคันนี้ก็ไม่แรงนะ เชื่อได้เลยว่าไม่แรง ไม่แรงก็ไม่เป็นไร ยังไงผมก็ไม่ได้ขับรถเร็วอยู่ดีแหละ ผมก็จะขับรถช้าๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกโจรนี่ผมเห็นมันเกิดตั้งนานแล้วนะ มันไม่ยอมขยับไปไหนเลยแล้วเนี่ย มันก็อยู่แถวๆบริเวณนี้สงสัยมัน เอ่อ หลงทางมั้ง เพราะว่าแถวๆบริเวณนี้มัน คนที่เล่นเกม GTA จะรู้เลยว่าแถวๆบริเวณนี้มันค่อนข้างที่จะดูงงๆซะหน่อยนะ แผนที่ในเมืองเนี่ย ดูดิมันวนไปวนมา แต่ผมเดานะว่ารถคว่ำอย่างแน่นอน รถคว่ำหรือรถติดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ออกมาไม่ได้ ชัวร์เลย เดี๋ยวผมจะไปที่ airdrop ก่อนแล้วกันนะ ไปฟาร์ม airdrop ด้วยตรงร้านตัดผมฝั่งนี้เลยแถวๆอ่าลอสซานโตส นี่มันก็เมืองลอสซานโตสนี่หว่าแถวๆบ้าน ซี เจ ไปเดี๋ยวเผื่อเจอ ซี เจ กำลังยิงกับซอมบี้อยู่ ตรงนี้มีสายรุ้งด้วยดูดิ อย่างสวยเลย ถ้าเป็นเกมปกติมันไม่มีนะสายรุ้งแบบนี้ หรืออาจจะมี ผมว่าไม่น่ามีนะ แต่ซอมบี้นะเยอะแน่นอนแถวๆบริเวณนี้เนี่ย ผมว่าต้องลงไปยิงกับซอมบี้ก่อนแล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเยอะจังเลยวะเนี่ยเฮ้ยฝาแฝดกันหรือเปล่าวะเนี่ย ดูดิอย่างเหมือนกันเลยสามตัวเอาไม่ใช่เดี๋ยวสองตัวนี้อย่างเหมือนกันเลยเฮ้ยสามตัวดิ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนดีกว่าดูดิมันเยอะมากเลยไอตัวที่มันวิ่งอ่ะเดี๋ยวต้องขับรถไปแถวบริเวณนี้ก่อน หรือไม่ก็ล่อให้มันไปหาไอพวก airdrop ตรงนี้ก็ได้นะ เป็นความคิดที่ดีแต่ไม่รู้ว่าจะล่อไปยังไงนะเดี๋ยวต้องหาวิธีเข้าไปใกล้ๆกับ airdrop แถวบริเวณนี้ก่อนนะ ผมว่าน่าจะต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยแหละเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นตอนกลางคืนด้วย ถามว่ามันเป็นตอนกลางคืนแล้วเกี่ยวอะไรซอมบี้มันก็จะวิ่งเยอะขึ้นนั่นเองมันก็จะไม่โหดก็เหมือนเดิมแหละแต่มันจะวิ่งเยอะดูดิ ดูดิมันวิ่งเยอะมากเลยเดี๋ยวผมว่าผมต้องลงจากรถแล้วก็ไปยิงดีกว่านะ นี่เลยขึ้นขึ้นขึ้นนี่เลยได้แล้วได้มุมยิงดีๆแล้วต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วจังหวะนี้ อะไรกันเนี่ยพอขึ้นบนหลังคารถแล้วไม่ยอมพากันวิ่งนี่ไง headshot ไปทีละตัวทีละตัวแบบนี้เลยนี่ไงแก๊งม่วงเหรอแก๊งม่วงเหรอไอ้นี่แก๊งม่วงปะเนี่ย ยิงเสร็จก็ต้องลงไปฟาร์มของเนี่ยแต่ต้องเคลียร์ซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงรถอ่ารถตำรวจเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกโจรตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมว่าจะลองแวะไปหาพวกมันซะหน่อยนะไม่รู้ว่ามันทำอะไรหรืออาจจะ ติดบั๊กหรืออาจจะรถคว่ำหรืออะไรสักอย่างนึงแหละเดี๋ยวผมเก็บไอ้ drop แถวบริเวณนี้เสร็จแล้วผมก็จะไปหาพวกโจรกันดีกว่านะ ถ้ามันไม่หายไปซะก่อนนะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะผมมี อาร์ พี จี อยู่นี่หว่าผมก็สามารถใช้ อาร์ พี จี ได้เลยนี่ ผมสามารถใช้ อาร์ พี จี ยิงไออ่าเนี่ยยิงตรง airdrop ได้เลยเดี๋ยวต้องลงไปใช้ อาร์ พี จี ก่อนไหนๆก็มีแล้ว อาร์ พี จี ก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละไม่ไม่ยิงซอมบี้ก็เอามายิงพวก airdrop ตรงนี้แหละมันยังไงเก็บหมดตี้ได้เลยไงค่อยๆเดินแล้วก็ต้องหาที่แอบด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนยิงตายหรืออาจจะ drop อยู่ในซอกตึกวะเนี่ยซอกตึกซอกหมู่บ้านไม่น่าใช่นะผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมองหลังด้วยต้องมองหลังด้วยเผื่อซอมบี้มันวิ่งมาแบบที่ผมไม่ได้ตั้งตัว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมยิงก่อนให้ผมยิงก่อน แล้วพวกคุณค่อยตามต้องยิงให้ตายก่อนแล้วก็ค่อยค่อยตามนะ นี่ไงนี่ไงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอ้าวเอ้ยเอ้ยอือหือถ้ายิงแม่นนะเนี่ย นี่ไง หลบดีนักเหรอโอเคตอนนี้ผมได้ละ ได้เก็บไอ้ดรอปแล้วอันนี้มันก็คืออ่ากล่องเสบียงนั่นเองเดี๋ยวเก็บกล่องเสบียงมาก่อน ได้แล้วได้แล้วได้เก้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆก็แหกปากเฉยเลยผมเนี่ยหมายถึงผมเนี่ย โอ้ดูดิมันวิ่งโอ้สามตัวเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนก่อน ต้องวิ่งทิ้งระยะนะแล้วก็หันไปยิงแบบนี้หันไปยิงแบบนี้แล้วก็เล็งปืนแล้วก็ยิงอีกที นี่คือระบบเล็งเป้าที่แบบว่าโคตรโกงเลยโกงจริง ไอตัวหลังนี่ก็เดินมาจังเลยเนี่ยอืมแก๊งม่วง ตรงนั้นผมยังฟาร์มของไม่หมดเลยนี่ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มของตรงนี้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ยังไม่ฟาร์มเลย ต้องมองหลังด้วยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้จะตายเอาลุกดิลุกดิรออะไรล่ะเอาลุกเอาลีลาอีกโอลีลาเฉยเลย ทำไมลีลาจังเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มของแล้วก็รีบไปดีกว่า รู้สึกว่าจะอันตรายขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปนอนก่อนดีกว่านะ ทำไมถึงต้องนอนเหรอ ซอมบี้มันโหดไง ไม่ได้โหดหรอก ซอมบี้มันวิ่งเยอะไง เดี๋ยวแบบว่าพอเวลาไปหาพวกโจรแล้วจะโดนก่อกวนเอา แบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปยิงกับพวกโจรอ่ะ ยิงกับซอมบี้ซะมากกว่านะ เดี๋ยวต้องขับรถไปที่แคมป์แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ไปจัดการพวกมันเลยดีกว่านะ ใช้เฮลิคอปเตอร์ไปจัดการพวกมันเหรอ เป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลย ถามว่าทำไมถึงไม่ดีล่ะ ใช้ปืนยิงระเบิดหรือใช้อะไรที่ทำให้รถโจรระเบิดเกมผมจะ bug ไง ก็จะพูดอยู่ทุกคลิปอะไร ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหายนะ มันไม่หายหรอกเพราะว่า mod ก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้ว ตรงนี้มีผู้รอดชีวิตด้วย เดี๋ยวผมช่วยผู้รอดชีวิตก่อนนะ ต้องพาผู้รอดชีวิตไปฝึกด้วยก็คือเอาไปยิงกับซอมบี้ ถ้าเกิดว่ารอดก็คือรอดเป็นคนในแคมป์ของผม ถ้าเกิดว่าไม่รอดก็ คือไม่รอดอ่ะ เหมือนเมื่อ part ที่แล้วเลยที่ผมพาผู้รอดชีวิตของผมไป ยิงกับซอมบี้ สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะ ก็ถือว่ารอดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องยิง โอ้โห เกือบผู้รอดชีวิตผมเกือบโดน ช่วยได้แล้วหนึ่ง ต่อไปอ่าไอคนนี้ด้วยอ่าคนนี้ถือไม้ก๊อฟไม่เอาดีกว่า คนล่างถือปืนอะไรเนี่ย ปืนกลโอเคเดี๋ยวช่วยยิงซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ก่อน เอ้าเฮ้ย ยิงผิดขอโทษ ยิงผิดไปยิงผู้รอดชีวิตเฉยเลย ตามจริงก็ไม่อยากทำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงผู้รอดชีวิตนี่ว่ะนี่ไง เอายิงไม่โดน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนผู้รอดชีวิตยิง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องอ่าหาที่หลบกัน ยิงมั่วเลยแหละ ตอนนี้มองไม่เห็นด้วยหญ้าบัง เฮ้ยนี่ไง ต้องยิงแล้วแหละจังหวะนี้ เอ้า ผู้รอดชีวิตตอนนี้ของผมเหลืออยู่แค่คนเดียว แล้วที่ช่วยมาสองคนเมื่อกี้ล่ะ อ่าไม่ใช่ ช่วยมาหนึ่งคนเมื่อกี้ น่าจะโดนซอมบี้จัดการไปแหละ ผมน่าจะช่วยผู้รอดชีวิตได้แค่คนเดียวแหละ เหลืออยู่แค่คนเดียว ไปดีกว่า เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี่หว่า ยังเหลือสองอันนึกว่าหายไปคนหนึ่ง นึกว่าโดนซอมบี้จัดการไปแล้ว ไม่ใช่นี่หว่า ตอนแรกก็นึกว่าเหลือหนึ่ง เหลือสองนี่หว่า โอเค ไป เดี๋ยวกลับไปที่แคมป์กัน เดี๋ยวไป save ไปที่แคมป์ ไม่ต้องพาไปยิงอะไรแล้วแหละ ตอนนี้พวกโจรก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยสงสัยออกไม่ได้ก็เลยยอมตายไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวขับรถไปตอนกลางคืนนี่แหละ บางทีก็อาจจะไม่กลับแคมป์ก็ได้นะ อยากจะลองดูว่าซอมบี้ตอนกลางคืนมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวต้องลงจอดฟาร์มที่แถวบริเวณนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าพวกเราชีวิตตายก็ ช่วยอะไรไม่ได้ดิ ผมก็ยังจะช่วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ยังจะไม่รอดอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องยิงฟาร์มก่อน ยิงเพื่อฟาร์ม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนมั่ง เอาเป็นปืน เอ็ม จี ดีกว่า เอ็ม จี ไม่ค่อยได้ใช้ โอ้ย เอ็ม จี ยิงไม่โดนเลย เป็นปืนที่แรงอยู่นะ อุ้ย ตัวลอยเลยเมื่อกี้ ตัวลอยเลย เดี๋ยวต้องระวังหลังด้วย เดี๋ยวต้องมองหลังก่อน หลังเป็นไงบ้าง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัววิ่ง ตัววิ่ง ตัววิ่ง ไม่น่าลงเลยผมเนี่ย ยิงมันดิ โอ้ย ไม่โดน กว่าจะโดนได้ยิงไปตั้งหลายนัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มของไปด้วย อ่า ยิงไปด้วยเลยแล้วกันนะ ทำไมของได้โคตรน้อยเลยวะเนี่ย ปืนไม่มีเก็บเสียงซะด้วยนะ ถ้าเกิดว่าปืนมีเก็บเสียงผมก็สามารถยังไง ทำให้ซอมบี้ไม่สามารถวิ่งเข้ามาหาผมได้ เอ้ยไม่นี่หว่า ต่อให้ผมมีเก็บเสียงก็ตาม เพราะว่าผู้รอดชีวิตของผมไม่มีปืนที่เก็บเสียงไง ยิงมายังไงซอมบี้ก็วิ่งอยู่ดี เพราะว่ามันตามเสียงปืนมาไง ยิงแล้วก็ฟาร์มยิงแล้วก็ฟาร์มของไม่มีเลยอันนี้ ระวังหลังไว้ด้วยสิ โอ้เพื่อนเราไม่ระวังหลังเลยเอ้าเหลืออยู่แค่คนเดียวคนเดียวของจริงแล้ว หายไปหนึ่งแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผู้รอดชีวิตของผมก็เหลืออยู่แค่คนเดียวโอเคคนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ก็ได้ต้องรอให้ผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่เกิดก่อนนะถึงเราจะไปช่วยได้แต่ตอนนี้ก็ต้องรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฟาร์มของก่อน ตอนนี้ได้ของมาสามชิ้นสองชิ้นเดี๋ยวผมพาผู้รอดชีวิตผมไป save ไว้ที่แคมป์ดีกว่านะแล้วก็ไปนอนให้มันเช้าด้วยเอามี airdrop เกิดอีกแล้ว เกิดบ่อยจังเลยเนี่ย ประมาณเมื่อ part ที่แล้วเออน่าใช่แหละเมื่อ part ที่แล้วบอกเลย airdrop นี่เกิดแบบ เกิดจนของฟูอ่ะ ไม่ได้ไปฟาร์มเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนที่เป็นปืนเก็บเสียงดีกว่าโอเค เดี๋ยวพาเพื่อนไป save ไว้ที่แคมป์แล้วก็ ไปนอนให้มันเช้าด้วย ไปไปต้องรีบไปนอนแล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ยประมาณสักเอ่อตีหนึ่งประมาณอีกสักสามนาทีก็คงเช้าแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปนอนกันดีกว่าเอาผู้รอดชีวิตไป save ไว้ที่แคมป์ด้วย เล่นมาตั้งนานลืมดูเลยลืมดูน้ำกับอาหาร น้ำก็ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวต้องใช้ไปซะหน่อย กินไปให้เหลือเจ็ดอันนี้กินไปให้เหลือเจ็ดเหมือนกันโอเคประมาณนี้เดี๋ยว mark ไปที่แคมป์ก่อนตอนนี้ผู้รอดชีวิตในแคมป์ของผมมีอยู่แค่สี่คนนะสี่หรือห้าวะน่าจะประมาณสักสี่คนนี่แหละพาคนนี้ไปก็น่าจะเป็นห้าคน airdrop อยู่ด้านหน้าเลยผมว่าผมไม่ไปเก็บ airdrop ตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไปถ้าเก็บ airdrop ก็คงต้องใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์แหละเราขับเครื่องบินซอมบี้มันไม่สามารถทำร้ายเราได้ไง ถ้าเกิดว่าขับรถไปแบบนี้บอกเลยซอมบี้นี่มาลุมกับผมแน่ๆเลยโดนลุมอย่างแน่นอน จะ save เก็บไว้ที่แคมป์เลยพวกเราชีวิตเนี่ย save สะสมไว้เรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย ตามมาทำไมเนี่ย เอา เฮ้ยตามมาทำไมวะอยู่ในแคมป์ดีๆก็ไม่อยากอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องไป save ไว้ที่แคมป์กัน เข้ามาเข้ามา แล้วก็โดนซอมบี้ตบหรอก ไม่น่าจะมีซอมบี้นะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวต้องสำรวจกัน เออไม่น่ามีนะซอมบี้แถวๆบริเวณนี้เนี่ย เออไม่น่าจะมีแหละโอเคเดี๋ยวผมไปนอนกันเดี๋ยวต้องไปนอนกันเลย เช้าแล้วเดี๋ยว save ไว้ก่อนเออให้ยืนนิ่งๆอยู่ที่แคมป์แล้วกันแบบนี้เลยโอเคไม่ต้องขยับเขยื้อน รอให้ซอมบี้มานี่บอกเลยวงแตกแน่นอนต่างคนต่างวิ่งยิง ผมจะใช้รถคันไหนดีเออเอารถคันนี้แล้วกันนะ ผมไม่มีมอไซค์เลยว่ะเออมอไซค์ผมหายผมก็จำไม่ได้นะว่ามอไซค์ผมหายไปตั้งแต่เมื่อ part เท่าไหร่นะน่าจะเป็นตอนที่ผมพาแฟรงคินเข้ามาในเมืองแหละแล้วก็มอไซค์ก็หายเลย น่าจะใช่แหละเออยังไม่ได้ไปหามอไซค์เลยมอไซค์ก็น่าจะ drop อยู่แถวๆบริเวณทะเลทรายนู่นแหละ อยู่ไกลกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมว่าต้องหารถเพื่อที่จะไปทะเลทรายดีกว่านะ อยู่ดีๆก็อยากจะไปทะเลทรายอยากไปทำไมหรอไปหามอไซค์นั่นเอง ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ที่มันดูรวดเร็วตามจริงผมก็สามารถใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินไปได้นะถามว่าเราเอาเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเราจะเอาเฮลิคอปเตอร์กลับมายังไงก็เอาจอดทิ้งไว้ที่นั่นแหละแล้วก็มาเรียกที่นี่ได้เลยเพราะว่ามันจะไม่หายนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ผมมันเออ มันเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมควันมันขึ้นมาเนี่ย เออ น่าจะพังแล้วแหละ เดี๋ยวต้องอ่าเปลี่ยนเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า เป็นลำนี้ เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธนั่นเอง เดี๋ยวต้องเดินออกมาแถวบริเวณนี้ก่อนเพื่อให้มัน spawn เอง โอเคลำนี้เลย ตามจริงในหัวผมก็ไม่ได้จะไปหามอไซค์นะ แต่อยู่ดีๆก็อยากไปเฉยเลย ไปเอามอไซค์ด้วยเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็จะได้ไปทะเลทรายแล้วนี่เลย เดี๋ยวต้อง mark ไปก่อน อ่า จุดที่มันเป็น เดี๋ยวต้องหาจุดกันนะ จุดที่เป็นการแข่งขันมอไซค์อยู่ที่แถวบริเวณไหนบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน เผื่อที่จะได้ไปแล้วไม่เสียเที่ยวไง ตรงไหนวะเนี่ยมีบ้าง ตรงนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ ตรงนี้ก็เป็นอ่าเนี่ยเป็นเรือการแข่งเรือ และบนเขามีอะไรบ้างเนี่ย ไอจุดที่แข่งมอไซค์เนี่ย เออจุดนี้นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงที่แข่งมอไซค์แต่ตามจริงตรงนี้มันก็มีนี่หว่า เนี่ยแถวบริเวณนี้เนี่ย แต่มันไม่ขึ้นไง น่าจะเป็นจุดนี้แหละ เดี๋ยวไปจุดนี้กันเลยแล้วกันนะ ไปได้เวลาบินเครื่อง เดี๋ยวผมก็จะบินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปจนกว่าจะถึงอ่า จุดหมายปลายทางของผม น่าจะไกลอยู่แหละประมาณสักเจ็ดกิโลได้ประมาณนั้น ผมอาจจะไม่ตัดก็ได้นะ หรืออาจจะตัดบางช่วงนะ บางช่วงที่ผมไม่ได้พูดแล้วกัน ไม่รู้ว่าผมขับผ่านค่ายทหารจะโดนยิงหรือเปล่านะ แบบว่าโดนสอยร่วงเลยอะไม่น่าจะมีนะ ถ้าเกิดว่ามีทหารผมอาจจะโดนสอยร่วงก็ได้ไง แต่ขับผ่านคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นไรหรอก ทำไมขับมาแถวบริเวณนี้ทำไมเครื่องบินผมมันขับช้าจังเลยวะเนี่ย เอ้า มีเอ่อไอ้ดอกเกิดด้านล่างเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพักแวะสักหน่อยนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนก่อน ต้องเปลี่ยนปืนเป็นนี่เลย เดี๋ยวต้องถอยออกห่างๆก่อนแล้วกัน อันนี้คือกล่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน มองไม่เห็นเลยตอนนี้ อันนี้ก็คงเป็นกล่อง เฮ้ยกล่องอะไรวะ กล่องอาวุธหรือเปล่า โอเคกล่องอาวุธ เดี๋ยวผมจะยิงเพื่อเอากล่องอาวุธดีกว่านะ นี่เลย เปิดระเบิดไปเลย นี่ไง นี่ไง ไอพวกโจรนี่ก็มาอีกแล้ว กล่องอาวุธหรือเปล่าวะนั่น ไม่รู้นะ หมดหรือยังวะเนี่ย น่าจะหมดนะ ต้องเช็คให้ชัวร์กัน เอ่อ หมดหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วกล่อง airdrop หายไปไหนวะเนี่ย เอานี่ไงกล่อง airdrop โอเค เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีแค่สามตัวเอง ทำไมมีน้อยจังเลยวะเนี่ย ผมจะไม่ลงจากเฮลิคอปเตอร์นะ สามารถกดฟาร์มได้จากตรงนี้เลย แล้วต้องหามุมดีแล้วก็กดฟาร์มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยเฮลิคอปเตอร์ดีๆก่อน โอเคแบบนี้ นี่ไง ฟาร์มได้แล้วได้สี่ชิ้น วิธีฟาร์มของแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงจากอ่าเครื่องบินนะอ้าวไอพวกโจรพวกโจร ตอนแรกกะว่าจะใช้ปืนนี่ยิงเลย แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมัน bug เอา บางทีมัน drop อยู่ไกลแต่พอเข้าแคมป์ได้เท่านั้นแหละโอ้โห มันมาอย่างไวอ่ะ แบบมายิงด้านหลัง โอเค ตอนนี้ผมได้มอไซค์ได้มอไซค์ชัวร์หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลงก่อน เอ้า มีเกิดอีกแล้ว มันใช่ที่แข่งมอไซค์หรือเปล่าวะเนี่ย เออโอเค ใช่เลยใช่เลย น่าจะเป็นมอไซค์วิบากนะ น่าใช่แหละ เดี๋ยวลงไปก่อนลงไปก่อน ซอมบี้ก็เยอะ แล้วมันมาทำการแข่งขันอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบไปขโมยก่อน เผื่อมันอาจจะขับหนีก็ได้ เฮ้ยผมได้ขวานไอ้นี่มาด้วยว่ะนี่ไง ขวานในเกมอ่า Red Dead เออใช่ เดี๋ยวทิ้งของไปก่อนนะ ทิ้งไปเลย เมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้ลูกซองไหม ไม่ได้ลูกซองเลย มีอะไรบ้าง ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องไปขโมยมอไซค์กัน สักหนึ่งคันละกัน อ่า คันที่ผมจะใช้ นี่เลย โอเคคันนี้ อ้าว จะโดน จะโดน จะโดนหาเรื่องซะแล้ว นี่ต้องยิงปืนขู่ ต่างคนต่างหนีแล้วจังหวะนี้ ผมว่าเปลี่ยนจากมอไซค์เป็นรถคันนี้ดีป่าวะเนี่ย เป็นเอ่อรถคันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันนะ ผมว่าอ่า เป็นมอไซค์แล้วกันนะ มอไซค์คันนี้น่าจะขับง่ายกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเลยไอ้พวกโจรด้านหน้า พวกโจรด้านหน้า เดี๋ยวต้องยิงก่อน ต้องแวะลงไปยิงก่อน sniper ผมมี มีกี่ตัวบ้างนั่นสองตัวในสองตัวแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเนี่ย ไม่ เอายิงไม่โดน นี่ไง ยิงขา เอาไม่ได้ อ่าเรียบร้อย แล้วรถผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผม save รถไว้ด้วยเลยแล้วกันนะ ต้อง save รถเผื่อหาย save ไปเลย นี่เลย save ไปเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ผมก็ได้มอไซค์มาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง ไปดีกว่า เดี๋ยวกลับไปที่แคมป์กัน เฮลิคอปเตอร์ก็ทิ้งไว้นี่แหละ โอเคทุกคนสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้ part นี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมงานเล่นต่อก็ ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม โห ซอมบี้ด้านหลังก็วิ่งมาตั้งเยอะเลยเนี่ย